Hi Hi ลัสเมนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Pa ya ก็จะมาตอบนะคะ อัปเดตแล้วกันเนาะไม่ได้ตอบเนาะอัปเดตเกี่ยวกับการทำวีซ่าเชงเก้นหรือวีซ่าเยี่ยมวีซ่าท่องเที่ยวก็อันเดียวกันเนาะแต่ว่าเขาจะแยกตรงที่ว่าถ้าวีซ่าเยี่ยมเนี่ยของครอบครัวนะคะ หรือว่าเยี่ยมแฟนเยี่ยมคนรักเยี่ยมพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะต้องมีจดหมายเชิญนะคะ แล้วก็แนบด้วยพาสปอร์ตของคนเชิญไปนะคะ ส่วนว่าจดหมายเชิญน่ะทำได้จากที่ไหนคือเข้าไปในเว็บไซต์ ยู ดี ไอ นะคะเขาจะมีจดหมายเชิญแบบแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็กรอกๆนะคะ แล้วก็ปริ้นนะคะ ส่งไปให้คนที่เราจะเชิญเนาะแล้ววันนี้ Pa ya จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าท่องเที่ยวของวีซ่าเชงเก้นนะคะ เอกสารก็เหมือนปกติทั่วไปเลยนะคะทุกคน คือมีหนึ่งเลยพาสปอร์ตของเราอยู่แล้วนะคะสองสำเนาทุกหน้าที่มีการสแตมป์เข้าออกนะคะสาม cover letter นะคะสี่รูปถ่ายสองนิ้วพื้นหลังสีขาวนะคะจำไว้นะห้ามเป็นสีอื่นนะ แล้วก็ประกันการเดินทางนะคะ ถึงไหนแล้วห้า <laughs> ประกันการเดินทาง แล้วก็หกใบจองตั๋วเครื่องบินนะคะเจ็ดสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เอกสารการยืนยันการแสดงความเป็นญาติอันนี้กรณีมามาเยี่ยมเนาะแล้วก็หนังสือการรับรองการทำงาน แล้วเขาบอกว่าแล้วถ้าไม่ได้ทำงานล่ะ เป็นขายของออนไลน์นะคะขายของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะคะ อาจจะเป็น TikTok YouTube Facebook Fanpage อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องถ่ายโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็แคปเอารายได้แล้วก็โปรไฟล์ที่มันเป็นรายได้เข้าออกของเราเพื่อการันตีว่าธุรกิจเรามันไปไปด้วยกันเป็นการการันตีรายได้ของเรานั่นแหละค่ะถ่ายมาใช้ได้นะคะสำหรับคนทำงานออนไลน์เนาะหรือไม่ใครทำงานที่บ้านขายของอะไรอย่างเงี้ยก็ทำจดหมายนะคะขึ้นมาแนะนำตัวเองนะคะว่าทำงานเปิดร้านขายอะไรนะคะรายได้เท่าไหร่นะคะที่สำเลยสำคัญเลยคือรายได้เพื่อการันตีเรานะคะ คนที่มาเที่ยวเองนะคะการันตีเรา แต่ส่วนใหญ่แล้วคนมาเที่ยวเองเนี่ยคนมาเที่ยวเองจะใช้เอเจนซี่อยู่แล้วเนาะเอเจนซี่ก็จะแนะนำนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะนั่นแหละค่ะอ่ะต่อค่ะอ๋อแล้วมีคนถามไปยะว่าถ้าพี่เป็นวัยเกษียณล่ะคะทำไงวัยเกษียณก็จะมีรายได้ของตัวเองทุกเดือนใช่ไหมคะที่มาของรายได้ก็คือเงินเดือนเป็นวัยเกษียณของเราเข้าทุกๆเดือน มันน่าจะมีเงินสลิปเงินเดือนก็คือใช้ใบนั้นเป็นการการันตีรายได้ของเราเองนะคะ อันนี้ Pa ya จะพูดเกริ่นเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นะคะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งเลยที่ส่วนใหญ่แล้วคนอาจจะไม่พูดถึงนะคะ นั่นก็คือ หนังสือเดินทางอย่างน้อยอ่ะต้องเหลือสามเดือนแต่ Pa ya เคยอ่านเจอว่าเป็นหกเดือนนะต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ สำคัญเลยคือรายได้เราต้องมีรายได้ในบัญชีเป็นแบงก์การันตีที่เขาเรียกนะคะ เพื่อ รับรองว่าเรามาเที่ยวนอร์เวย์จะไม่เกิดก่อเกิดปัญหานะคะว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ โดยรายได้เนี่ย ยู ดี ไอ เขาเขาบอกไว้ว่าห้าร้อยโครนต่อวันก็ประมาณ สองพัน บาท Pa ya ตีเป็นกลมๆนะคะง่ายต่อการคิดเนาะ สองพัน บาทต่อวันนะคะถ้าหากว่าเราอยู่สิบวันเรา สองพัน คูณสิบ ก็ สองหมื่น นะคะนั่นแหละค่ะประมาณนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราออกประเทศนอร์เวย์ไปแล้วเราจะกลับเข้ามาอีกไม่ได้นะคะต้องกลับไปเลยค่ะกลับบ้านเราไปเลยนะคะกลับประเทศไทยไปเลยนะคะหรือเราจะเราจะไปเที่ยว ฟินแลนด์เราไปเยอรมันเอ้ยเยอรมันไม่ได้อยู่ในเชงเก้นไปเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะเบลเยียมอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาไม่ได้อีกแล้วนะคะก็คือไปแล้วไปเลยเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของเชงเก้นไปเลยนะคะไม่สามารถกลับมาอีกได้นะคะ อันนี้คือ ในส่วนของท่องเที่ยวด้วยวีซ่าเชงเก้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ plan การเดินทางใช่ไหมคะอย่างที่บอกเนาะส่วนใหญ่แล้วใช้บริการของเอเจนซี่เขาจะแนะนำอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็จะมี plan อยู่แล้วเนาะวันที่หนึ่งไปนี่วันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ถ้าเราจะมาเองอ่ะเราไม่ได้ทำเอเจนซี่อ่ะเราก็เขียนเองได้เลยค่ะไปแอบดูของเอ่อเอเจนซี่เขานะว่าเขาเขียนยังไงโปรแกรมการท่องเที่ยวของเขาอ่ะเหมือนกันนะคะแต่ว่าการจองโรงแรมของเราต้องสอดคล้องแล้วก็สัมพันธ์กันกับ การท่องเที่ยวของเราด้วยนะคะเรา plan จะไปเที่ยวออสโลอย่างเงี้ยแต่ว่าไปพักอยู่เบอร์เกนก็ไม่ได้นะคะใช่ไหมคะฉะนั้นการจองโรงแรมกับ plan การท่องเที่ยวน่ะต้องสอดคล้องกันเนาะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นอร์เวย์เนาะ Welcome นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะถ้าหากใครมีอะไรก็เขียนคอมเมนต์ใต้มาได้เลยนะคะแล้วก็ <coughs> มีอะไร Pa ya พอจะช่วยได้ก็จะไปศึกษาหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ Ha det bra alle sammen. <laughs>